มีตัวแน่ๆกัดไม่กัดไม่รู้ แต่ตัวน่ะมีแน่ นั่น ปลาจิ๋วปลาจิ๋ว การนี้คงต้องสวนเลย อุ้ยใหญ่ด้วยตัวนี้ นี่ ใหญ่เลยใหญ่เลยตัวนี้ โอ้โหกระโดด โอ้โห โอ้โหไหม เบ็ดยิ่งเล็กอยู่ ยกเลย โอ้ ไหนพลาดแล้วหนุ่ม กบตัวนิดเดียวนะเนี่ย <laughs> ตัวนิดเดียวนะ